สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สหรัฐและประเทศพันธมิตรได้ร่วมกันกดดันให้หยุดยิง 21 วันทันที บริเวณชายแดนเลบานอนอิสราเอล เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการทูตในการบรรลุข้อตกลงทางการทูตท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ซึ่งอาจทำให้เลบานอนเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ สำหรับการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลต่อฐานที่มั่นของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่อยู่รอบๆเลบานอนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนในสัปดาห์นี้ขณะเดียวกันกลุ่มก่อการร้ายได้ตอบโต้ด้วยการยิงจรวดจำนวนมากและระบบขีปนาวุธพิสัยไกลได้เล็งเป้าหมายไปที่เทลอาวีฟโดยมีการรายงานว่าผู้บัญชาการทหารอิสราเอลได้สั่งทหารให้เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินต่อกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ทำให้เกิดความกลัวว่าการสู้รบอาจเลวร้ายอย่างไรก็ตามแถลงการดังกล่าวได้ออกร่วมกับมหาอำนาจตะวันตกญี่ปุ่นและมหาอำนาจอาหรับที่สำคัญในอ่าวเปอร์เซียได้แก่กาตาร์ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ท่ามกลางผู้นำที่ได้พบกันในสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในนครนิวยอร์กขณะเดียวกันทางด้านของนายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติก็ยังได้เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในเลบานอนทันทีอีกด้วย